ต้อนรับชาวลัคนาราศีมังกรสู่ช่องแม่หมอปรึกษาดวงนะคะ เดือนธันวาเนี่ยจะเป็นเดือนแห่งคำตอบของคุณ ก่อนหน้านี้ไม่ว่าในเรื่องของกิจการการงานธุรกิจใด ๆ หรือแม้กระทั่งการกระทำใด ๆ คุณจะได้รับผลลัพธ์หรือคำตอบในช่วงของเดือนธันวาคมนะคะ เนื่องจากว่าดาวศุกร์เนี่ยดาวเจ้าเรือนภพกัมมะภพแห่งการกระทำภพแห่งกิจการการงานโคจรมาสถิตทับลักษณ์คุณ แต่ในขณะเดียวกันตัวคุณเองมีความเข้มแข็ง เนื่องจากว่า ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนของตัวตนของคุณเนี่ยอยู่ในบ้านของตัวเองคุณต้องมีความเข้มแข็งอยู่แล้ว แต่เผอิญว่า 6 7 เขาเจอกันเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ในลักษณะที่คุณเองอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับทัศนคติอะไรบางอย่าง หรือจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวเองอะไรบางอย่าง คืออย่างนี้นะคะ ถ้าในเรื่องของธุรกิจกิจการเดือนนี้ถ้าเกิดใครได้ปูทางทางธุรกิจแล้วยังไม่เคยได้รับผลสรุปเลยแล้วปรากฏว่ามันมีความกดดันหรือต้องการได้รับคำตอบในช่วงของเดือนธันวาคม คุณอาจจะต้องเปลี่ยนตัวเองในลักษณะที่ว่าจากเมื่อก่อนไม่จำเป็นจะต้องง้อใครมังกรสไตล์ไม่ง้อใครนะคะทำงานอะไรอยู่บนพื้นฐานแห่งความถูกต้องไม่แคร์ใครไม่สนผิดถูกไม่สนอำนาจอะไรทั้งนั้นแต่เดือนนี้ไม่ได้ เดือนนี้คุณอาจจะจำเป็นที่จะต้องมีหาวิธีการเอาอกเอาใจลูกค้า ผู้ประกอบการหรือนักลงทุน หรือแม้กระทั่งเจ้าของเจ้านาย เห็นไหมคะ นี่คือความกดดันของคุณไม่ใช่ว่าดวงมันจะแย่ แต่อยู่ในสไตล์ที่ว่ามันอาจจะต้องฝืนใจอะไรบางอย่าง ต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนอะไรบางอย่าง การเจรจาใดๆนะคะ ในเรื่องธุรกิจกิจการ การทำงานใด ๆ หรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตประจำวัน ในเรื่องของคำพูดเนี่ยค่อนข้างสำคัญ เนื่องจากว่าจังหวะหนึ่ง ดาวพุธจะอยู่ภพวินาศ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนภพแห่งอริอุปสรรคของคุณด้วย และในทางหลักโหราศาสตร์ ดาวพุธเป็นดาวแห่งการเจรจา และอยู่ภพวินาศพูดให้ดีๆนะการเจรจาธุรกิจให้มีความอ่อนน้อมเข้าไว้ ให้พูดดีๆเข้าไว้ อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่เราพูดมาด้วยอารมณ์มันไม่ควรเกิดขึ้น เพราะจะนำความเสียหายมาให้กับคุณ นะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังคำพูด การเจรจาจะต้อง ออดอ้อนเข้าไว้ จะต้องง้องอนเข้าไว้ มันถึงจะมีหนทางและจังหวะหนึ่งเดี๋ยวดาวพุธเองก็จะโคจรมาสถิตทับลักษณ์คุณ เช่นเดียวกัน 6 7 4 เจอกัน นะคะ จังหวะนี้แหละจะเจรจาอะไร จะติดต่ออะไร โอ้โห คุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดี แต่ จะเป็นแบบมังกรไม่ได้ จะแข็งๆตรงๆไม่ได้นะจ๊ะ จะต้องอ่อนน้อม จะต้อง take care บริการค่อนข้างเยอะนะคะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องฝืนใจ มันไม่ใช่การประจบประแจงนะ บางทีมังกรไม่ชอบนะคะ ไม่ใช่ แต่ บางครั้งเพื่อหนทางทางธุรกิจหรือกิจการการงานแม้กระทั่งเราทำงานประจำเราอาจจะจำเป็นจะต้องเข้าหาเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อให้ช่วยเหลือเราเพื่อให้เขาประทับใจเราเพื่อหนทางทางธุรกิจนะคะคุณลองคิดดูก็แล้วกันคุณอาจจะเจอในแง่ในลักษณะแบบนี้หรือบางคนเนี่ยนะคะคนมีครอบครัวอาจจะต้องจำทนจำฝืนนะเอาอกเอาใจพ่อแม่สามีพ่อแม่ภรรยามันจะอยู่ในลักษณะแบบนั้นเพราะมันสิ้นเดือนแล้วอ่ะมันก็มีเหตุให้คุณอึดอัดแต่ดวงดีไหมดวงดีและนะคะและไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องนี้นะเดี๋ยวเรื่องของการเงินนี่โดดเด่นนะจ๊ะเงินเนี่ย ดาวเจ้าเรือนภพการเงินของคุณคือดาวราหูนะคะโคจรไปอยู่ภพปุตตะการเสี่ยงดวงได้นะแล้วเดี๋ยวดาวอังคารเนี่ยอยู่กันเป็นเกษตรเล็งกันอย่างเงี้ยนะคะไม่ธรรมดานะอยู่ในภพลาภผลชาวลัคนาราศีมังกรมีโชคลาภก้อนใหญ่ นะคะแต่ขึ้นอยู่กับกำลังบุญของแต่ละบุคคลนะเดี๋ยวไม่แค่ว่ามังกรเนี่ยฟังคลิปนี้เสร็จนะคะบรรลุแล้วเดี๋ยวฉันจะไปเล่นการพนันไม่ใช่แต่ว่าดวงดีจริงๆและดวงเดือนปีนี้อ่ะปีนี้เดือนนี้เข้าข้างคุณจริงๆโอกาสที่คุณจะได้รับ โชคลาภก้อนใหญ่มีแน่นอนอาจจะมาจากในเรื่องของธุรกิจกิจการการทำงานรอรับผลประโยชน์แต่อยู่ในลักษณะที่คุณจะต้อง ฝ่าฟันอยู่ในลักษณะที่คุณต้องประชันขันแข็งต่อสู้ถึงจะได้มานะคะแม้กระทั่งการเสี่ยงดวงใดๆอาจจะต้องลงทุนลงแรงนะคะแย่งชิงฉลากลอตเตอรี่อะไรวิเลขดังก็ต้องเอามาอะไรประมาณนี้หรือเปล่า แต่ถ้าคุยกันในเรื่องของธุรกิจกิจการรายได้การเงินคุณจะได้ในลักษณะที่ต้องมีคู่แข่งจะต้องทำงานอย่างหนักและจะต้อง บอกแล้วว่าไลฟ์สไตล์คุณอาจจะต้องเปลี่ยนไป นะคะถึงจะเบื่อถึงจะฝืนใจแต่คุณทำเถอะค่ะเดือนนี้เนี่ยไฟมาเต็มที่รับรองเลยว่า ตัวคุณจะมีทั้งลาภผลผลประโยชน์ลาภผลผลประโยชน์ไม่ได้แค่เฉพาะการเสี่ยงดวงอาจจะมาในเรื่องของผลกำไรการค้าการลงทุนธุรกิจค่านายหน้าส่วนต่างส่วนแบ่งมีแน่นอนแต่ห้ามทำตัวเงียบๆห้ามทำตัวนิ่งๆคุณจะต้องอยู่ในกลุ่มในธุรกิจนั้นตลอดเวลานะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นนายหน้าเป็นตัวกลางต่างๆเนี่ยอย่าพลาดนะอย่าเผลอนะหลุดมือทันทีนะจ๊ะเราต้องคอยตามตลอดนะและรับรองเลยว่าหนทางของคุณเนี่ยมันได้แน่นอนแต่ต้องใช้ความพยายามนะจ๊ะไม่ใช่ว่าแม่หมอบอกว่าได้แน่นอนไม่ใช้ความพยายามเลยอันนี้ไม่ใช่นะคะแต่มังกรไม่ต้องเป็นห่วงหรอกความขยันเป็นเลิศนะคะแต่เพียงแต่ว่าบางครั้งก็ภาระเยอะความท้อแท้มันก็ค่อนข้างเยอะนั่นเอง เดือนนี้นอกจากนะคะเรื่องการเงินการงานที่มันดีแล้วมันดีจริงๆนะแต่คุณจะต้องเปลี่ยนตัวเองหรือคุณอาจจะต้องมีความกดดันนะคะเรื่องของความรักนะคะดาวศุกร์เองเนี่ยเป็นดาวทางหลักโหราศาสตร์เกี่ยวกับความรักความรู้สึกได้หมด6 7มาเจอกันอะ ความรักมันก็เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ได้ดีถึงที่สุดสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะอาจจะมีเรื่องที่ต้องห่างเหินกันมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วและอย่างที่บอกว่าบางครอบครัวหรือบางคู่อาจจะต้องเป็นจังหวะที่จะต้องไปคอยดูแลคุณพ่อคุณแม่สามีคุณพ่อคุณแม่พ่อตาแม่ยายอะไรแบบเนี้ยนะคะมันก็เลยอาจจะมีความสุขมีความรักก็ไม่ถึงที่สุดสุขๆดิบๆนะคะแต่ไม่ได้เลิกลา อาจจะมีเรื่องแบบต่างคนต่างเหนื่อยภาระหน้าที่มีความห่างไกลกันอาจจะเกิดขึ้นได้มันก็แล้วแต่ปัญหาของแต่ละคู่สำหรับคนโสดนะคะชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย โดดเด่นนะคนโสดระมัดระวังให้ดีเถอะคนที่มีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยอยู่ดีอาจจะมาแอบชอบคุณก็ได้นะหรือตัวคุณเนี่ยไปชอบเขาก็ได้นะคะดวงคู่ค่อนข้างโดดเด่นถ้าเกิดคุณอยากจะแบบ อยากจะมีคนนั้นมีคนนี้มีกิ๊กมีกั๊กช่วงนี้ดีค่อนข้างเยอะแต่คุณจะเหนื่อยนะ6 7เจอกันเนี่ยไม่มีความสุขนะ ถ้าเกิดคุณไปโฟกัสแบบหลายคนนะคะเลือกหลายคนรับรองเลยว่าปวดหัวอย่างแน่นอนนะจ๊ะเอาละค่ะการเงินการงาน ความรักไปแล้วอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดีแล้วฟังไว้นะชาวลัคนาราศีมังกร สิ่งที่สำคัญที่สุดมังกรเนี่ยมักจะฝ่าฟันทุกอย่างมาได้ด้วยตัวเองสิ้นปี 2564 เนี่ยเป็นอะไรที่คุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการการทำงานทัศนคติหรือไลฟ์สไตล์อะไรก็ตามที่มันทำมาแล้วมันยังไม่เคยได้ผลดีคุณอาจจะจำเป็นจะต้องปล่อยมันและยอมรับมันให้ได้นะคะจังหวะของคุณนะอะไรดีๆดวงมันเริ่มเข้าข้างคุณแล้ว ก็เหลือแต่ว่ากำลังใจของคุณจะเข้มแข็งขนาดไหนโชคลาภมีมาแล้วนะเดือนนี้นะดูดีๆก็แล้วกันเดี๋ยวเราไปเลือกไพ่พยากรณ์กันดีกว่านะคะมาดูกันซิว่าในเดือน 2500ในเดือนธันวาคมปี 2564 ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณคะ เข้าสู่ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์นะคะแม่หมอมีไพ่คุณเลือก3กองกองที่1กองที่2และกองที่3ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะตั้งจิตให้เป็นสมาธิค่ะ อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะให้ช่วยเปิดดวงติดขัดประการใดก็ขอให้ส่งคำทำนายมาถึงคุณนะคะ เลือกไพ่หนึ่งกองที่คุณรู้สึกว่าดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุดแล้วมาฟังคำทำนายกันค่ะทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่1นะคะชาวลัคนาราศีมังกร มาดูกันซิว่าเดือนนี้จะเป็นเช่นไรนะคะโอ้โห The World ขึ้นเลย ดวงดีแน่ๆ ไพ่กองที่1ค่อนข้างดีนะคะ The World ขึ้น3ถ้วยขึ้น คือเดือนธันวาคมเนี่ยจะเป็นจังหวะในเรื่องของการทำธุรกิจกิจการใดๆเนี่ยคุณต้องเอาจริงเอาจัง The Hangman ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือสภาวะที่ต้องอุทิศตัวเห็นไหมคะขึ้นข้างๆ8เหรียญหมายความว่า ต่อให้มันเป็นช่วงเทศกาลแห่งการท่องเที่ยวหรือการหยุดพักผ่อนมังกรก็ไม่สามารถละจากภาระหน้าที่ได้ต้องอุทิศตัวต้องทำมาหากินต้องทำแบบสุดกำลังในขณะเดียวกันนะคะอย่างที่บอกว่าคุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จแต่จะต้องฝืนใจจำทนในแบบลักษณะที่อาจจะไม่ใช่ตัวของตัวเองนะคะเดือนนี้เนี่ยตัวมี3ถ้วยแน่นอนละการดีลงานการติดต่อธุรกิจคุณอาจจะต้อง friendly มากขึ้นมีมนุษยสัมพันธ์มากขึ้นต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมากยิ่งขึ้นนั่นเองแต่ไพ่บริบทนะคะที่ออกมาทั้งเดือนนี้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่1เสียแค่ที่ความอึดอัดความอดทนนะคะความอุทิศตัวเอาจริงเอาจังทำให้ถึงที่สุดอย่าหยุดที่จะกระทำคุณจะได้รับผลตอบรับตอบแทนที่ดีเจ้าของธุรกิจกิจการนะคะก็เช่นเดียวกันนะคะผลตอบรับตอบแทนดีแต่เพียงแต่ว่าลูกน้องบริวารอาจจะนำความจุกจิกมาให้กับคุณบ้าง ก็นิดๆหน่อยๆแต่สุดท้ายแล้วคุณสามารถที่จะฝ่าฟันไปได้แล้วก็คุณจะได้รายได้ที่ดีหนทางที่ดีเกิดขึ้นสำหรับชีวิตคุณอย่างแน่นอนแต่ละจากการกระทำไม่ได้สิ่งใดก็ตามที่เป็นภาระหน้าที่คุณจะหยุดพักไม่ค่อยได้เท่านั้นเองนะคะยังหนักยังเหนื่อยอยู่แต่เงินเข้านะจ๊ะโชคก็ดีนะจ๊ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่1และก็สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่1ในด้านของความรักนะคะคนโสดเนี่ยมีโอกาสพบรักในที่นี้พบรักหลายคนมาให้เลือกด้วยนะคะตัวคุณเองเนี่ยอาจจะยังขอเลือกอยู่ตามสไตล์มังกรนะคะมีเสน่ห์นะก็ขอเป็นผู้เลือกก็แล้วกันก็อยู่ในทิศทางที่คุณสามารถเลือกได้และมีคนมาให้เลือกด้วย สำหรับคนมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ เป็นเดือนที่ดีนะครอบครัวมีความรักความเข้าใจกันแต่คุณอาจจะภาระหน้าที่หรือการทำมาหากินค่อนข้างเยอะเท่านั้นเองนะคะมีโอกาสอยากให้พาครอบครัวคุณบุตรหลานคนรักของคุณคุณพ่อคุณแม่ของคุณเนี่ยพาไปทำบุญเลี้ยงสัตว์จรนะคะสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยากจะเป็นการเสริมดวงของคุณนะคะเดือนนี้เสริมในเรื่องของการทำบุญปลายปีก็ได้จะทำกับสิ่งใดหรือจะทำกับอะไรก็ได้ขึ้นอยู่กับความชอบหรือความเหมาะสมในชีวิตคุณก็แล้วกันถามว่าไพ่กองนี้ดีไหมก็คุณดูว่าเหรียญก็ดี The World นี่ก็สมความปรารถนานะคะมีความสุขอย่างแน่นอนแต่ตามสไตล์มังกรน่ะก็ต้องทำงานนะ อยู่ในลักษณะแบบนั้นถ้าจะถามถึงว่าน้องๆหนูๆในวัยเรียนล่ะนะคะน้องๆหนูๆเนี่ยถ้าวัยรุ่นวัยเรียนนะคะเดือนนี้เนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่ มีความสนุกสนานเจอเพื่อนนะคะอาจจะมีการชวนเพื่อนไปเที่ยวในช่วงปลายเดือนด้วยก็ดูสภาพแวดล้อมให้ดีก็แล้วกันนะว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าบางทีเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่อนุญาตก็ได้แต่ก็คิดว่าต้องบู๊กันก่อนอะไม่มีใครห้ามมังกรได้เดี๋ยวมังกรก็ต้องไปจนได้นะคะถ้าเกิดคุณมีโปรแกรมจะสังสรรค์กับเพื่อนๆก็ดู โรคเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บให้ดีก็แล้วกันนะคะว่ากระแสสังคมมันเป็นแบบไหนก็ระมัดระวังตัวแต่เป็นเดือนที่คุณจะเฮฮาสังสรรค์มีปาร์ตี้กับเพื่อนได้นะคะน้องๆหนูๆในวัยเรียนจ้าสนุกสนานกันไปอ่ะเรามาดูไพ่ Guide Spirit กันสิ ไพ่ Guide Spirit ใบนี้นะคะอยากจะบอกคุณว่า ให้มองในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเป็นภาพมายา แม่หมอเชื่อเหลือเกินว่าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยผ่านพ้นเรื่องราวมามากมายนะคะ ความผิดหวังความผิดพลาดความล้มเหลวแต่ณเวลานี้มันสิ้นปีแล้ว เราอาจจะต้องมาทบทวนแล้วล่ะว่าไอ้สิ่งที่เราเสียไปหรือสิ่งที่เราต้องการเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงไหม อะไรกันแน่คือความสุขที่แท้จริงของเรา อะไรกันแน่ที่เราต้องการบางครั้งนะคะ ความสุขมันอาจจะเรียบง่ายเกินกว่าที่คุณจะคาดคิดไว้ก็ได้ลองพิจารณาให้ดี ชีวิตของคุณเนี่ย โหอยู่ ในลักษณะที่เริ่มที่จะมีความสุขเริ่มที่จะอยู่ในลักษณะที่มีความก้าวหน้า แต่ก็อย่าไปยึดติดหรือหลงไหลกับภาพมายาหรือกับความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราวความสุขแค่ตรงหน้า นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรจงประเมินสถานการณ์ว่าสิ่งใดมันคือสิ่งที่เป็นจริงและสิ่งใดคือสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ คุณน่าจะมีคำตอบให้กับตัวเองนะคะมองโลกในความเป็นจริงแล้วความสุขมันจะอยู่ตรงหน้าคุณอย่างแน่นอนค่ะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ เรามาดูกันว่าเดือนนี้ไพ่กองที่1ค่อนข้างดีนะ อ๋อ ไพ่กองที่2เนี่ยเหมือนจะอยู่ในสภาพอึดอัด นะคะ อยู่ในสภาพอึดอัดเก็บเนื้อเก็บตัว หรือเปล่านะคะอย่างที่บอกค่ะมันเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้อง อยู่ในภาวะความกดดันหรือกติกาข้อบังคับอะไรบางอย่างนะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย นะคะดูสิ ไพ่กองที่2เนี่ย ไพ่ห้าไม้เท้านะคะกองที่1ก็ได้นะ ความขัดแย้งอะไรบางอย่างนะคะ สำหรับไพ่กองที่2เนี่ย8ดาบมันเกิดขึ้นนะคะมันแน่นอนละตามหลักโหราศาสตร์ที่แม่หมอดูเนี่ยดูแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นจังหวะที่คุณเองเนี่ยจะต้องมีความกดดันทำอะไรก็ทำไม่ได้เต็มที่นะคะทำอะไรก็ไม่ใช่ไลฟ์สไตล์คุณอยู่ในลักษณะแบบนั้นได้นะคะคุณอาจจะมีการริเริ่มในเรื่องของธุรกิจกิจการการงานคนที่ธุรกิจกิจการการงานก่อนหน้านี้มันดูเงียบดูหยุดพักไปนะคะไปปลายเดือนเนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้เริ่มเห็นแล้วว่าตัวคุณเนี่ยเริ่มมีความก้าวหน้าเกิดขึ้น6ไม้เท้ามันขึ้นแน่นอนนะคะแต่มันเป็นในลักษณะค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องของธุรกิจกิจการคนทำอาชีพอิสระใดๆพ่อค้าแม่ค้าใดๆเนี่ยอาจจะมีการเริ่มต้นนะคะมีการเริ่มต้นขยับขยายแต่มันเพิ่งคิดเป็นการริเริ่มเพิ่งคิดเพิ่งเริ่มนะคะจะเด่นชัดก็คงจะเป็นช่วงของปลายเดือนนะคะในเรื่องของธุรกิจกิจการบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องรอคอยสักครู่แต่ในขณะเดียวกันนะคะคุณยังมีดวงในเรื่องของการค้าขายในเรื่องของการทำธุรกิจแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ระมัดระวังคู่แข่งการแข่งขันคู่เปรียบเทียบของคุณให้ดีก็แล้วกันนะคะแต่ Wheel of Fortune เนี่ยกำเนิดขึ้นแล้วเนี่ยสิ่งใดก็ตามที่คุณได้ทำไว้แล้วอย่างดีแล้วตั้งใจไว้ทำไว้อย่างดีแล้วแล้วก็ใช้ความพยายามอย่างเต็มความสามารถแล้วนะคะสุดท้ายแล้วผลตอบรับผลตอบแทนจะออกมาเป็นเช่นใดก็ตามจงภูมิใจในสิ่งที่คุณทำนะคะมันมีการแข่งขันเกิดขึ้นก็อย่าประมาทก็แล้วกันคนทำงานประจำก็เช่นเดียวกันนะคะการทำงานประจำบางครั้งเราอาจจะต้องยอมเสียเปรียบหรืออาจจะต้องยอมหลับหูหลับตานะคะบางทีเจ้านายว่าเราตำหนิเราโดยที่เราไม่ผิด มันก็อยู่ในช่วงที่เราอาจจะ แก้ตัวไม่ได้หรือเถียงไม่ได้นะคะเพราะว่าเราดูแล้วเราจะอยู่ในสภาพที่เราอึดอัดเราเซ็งพอสมควรนะคะไปปลายเดือนเนี่ยทิศทางการทำงานทิศทางของชีวิตจะเริ่มมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะใจเย็นๆบอกแล้วว่าดาวพุธตกวินาศจังหวะหนึ่งนะไอ้เรื่องคำพูดการเจรจาใดๆนะคะอย่าพูดแรงอย่าพูดอะไรที่มันเกิดความเสียหายเด็ดขาดเหมือนแปดดาบปิดหูปิดตาไว้บ้างนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณผ่านช่วงจังหวะแรกๆของต้นเดือนไปเนี่ยปลายเดือนเนี่ยคุณผ่านฉลุยนะคะการเงินก็จะเริ่มเข้าการเงินจะเริ่มโดดเด่นในช่วงของปลายเดือนนะคะทำธุรกิจการค้ากำไรที่คุณคาดหวังส่วนต่างส่วนแบ่งคุณได้แน่นอนแต่รอหน่อยก็แล้วกันนะคะสำหรับในเรื่องของ วัยรุ่นวัยเรียนต่างๆเดือนนี้นะถ้าเกิดใครอยากจะไปท่องเที่ยวอยากจะเดินทางเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อาจจะเป็นห่วงคุณ คุณอาจจะขออนุญาตยากพอสมควรนะคะก็ลองพิจารณาตามความเหมาะสมตามเหตุผลนะคะดูด้วยว่าทำไมเขาต้องเป็นห่วงเพราะว่าสภาพโรคภัยไข้เจ็บนะคะมันเป็นยังไงสภาพสังคมตอนนี้มันเป็นยังไงก็พิจารณาให้ดีก็แล้วกันสำหรับในเรื่องของความรักนะคะคนรักคู่ครองอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันอาจจะมีเรื่องห่างเหินกันนะถ้าเกิดณเวลานี้เนี่ยการพูดจาใดๆไม่เกิดผลดีแม่หมอมองว่าอาจจะต้องรอให้มีความใจเย็นกันเกิดขึ้นก่อนนะคะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวคุณก็จะมีความเข้าใจกันเองสำหรับคนที่โสดคนโสดนะ คนโสดเนี่ยอาจจะอยู่แบบเหงาๆอยู่พักหนึ่งปลายเดือนจะมีคนเข้ามาในลักษณะของความเป็นเพื่อนแล้วจะคุยกับคุณรู้เรื่องด้วยเข้าใจด้วยเป็นกำลังใจเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะ ก็คือต้นเดือนถึงกลางเดือนเนี่ยดูแล้วมันไม่ค่อย ไม่ถามว่าดวงแย่มันไม่แย่นะมันเพิ่งเริ่มพออะไรที่มันเพิ่งเริ่มบางทีมันก็เซ็งนะคะกว่าที่จะทำอะไรลงตัวมันก็ต้องอดทนหน่อยนะคะมันไม่ได้ขึ้นไพ่ร้ายแรงอะไรเพียงแต่เราก็ต้องยอมรับภาระก้มหน้านะคะบางทีปิดหูปิดตาไปก็จะอยู่ในสไตล์แบบนั้นนะคะไปปลายเดือนนี้6ไม้เท้านะคะยังไงก็ถึงเส้นชัยความสมหวังเห็นไหมคะช่อมะกอกช่อแห่งชัยชนะคุณอดทนหน่อยนะคุณ มังกรเป็นดาวเสาร์อดทนเก่งอยู่แล้วนะคะอีกนิดเดียวนะคะอีกนิดเดียว นี่ อันนี้เป็นการไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่าเปิดโอกาสให้กับตัวเองหาโอกาสให้กับตัวเองนะคะไม่ว่าชีวิตของคุณเนี่ยผ่านพ้นเรื่องราวใดๆความเจ็บปวดความผิดพลาดความล้มเหลวใดๆก็ตามมันผ่านไปแล้วเราเรียกมันคือกลับคืนมาไม่ได้แล้วณเวลานี้นะคะ คุณต้องเรียกโอกาสให้กับตัวเองสร้างโอกาสให้กับตัวเอง อย่ายอมแพ้นะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรจังหวะของคุณอ่ะมันจะเริ่มดีขึ้นจะเริ่มดีขึ้นดวงดาวเองก็จะเริ่มเข้าข้างคุณ นับตั้งแต่เดือนธันวาแล้วนะคะไปปลายเดือนคุณจะเริ่มเห็นและในมกราคมเนี่ยคุณจะได้เริ่มเลยว่าแสงสว่างในชีวิตของคุณมันมีอยู่จริงๆเพราะฉะนั้นอย่าปิดโอกาสกับตัวเองอะไรก็ตามนะคะที่เรายังไม่สิ้นเนี่ยเราก็ต้องดิ้นกันต่อไปและในขณะเดียวกันจงเชื่อในศักยภาพความสามารถของคุณว่าคุณมันมีอย่างเต็มพร้อมและเต็มเปี่ยม นะคะเปิดโอกาสให้กับตัวเองเปิดโลกให้กับตัวเองแล้วก็ลุยมันนะคะสู้กับมันรับรองเลยว่าถ้าเกิดคุณไม่ยอมแพ้ยังไงยังไงวันหนึ่งคุณก็จะต้องไปถึงจุดมุ่งหมายที่คุณต้องการอย่างแน่นอนนะคะสร้างโอกาสสร้างชีวิตให้กับตัวเองให้อภัยให้กับความผิดพลาดความล้มเหลวใดๆนะคะไม่มีใครต้องการให้มันเกิดขึ้น ปล่อยมันไปแล้วเริ่มต้นใหม่ได้แล้วค่ะนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ หลังแอ่นเลยนะคะหนักหน่วงภาระหน้าที่การงานค่อนข้างเยอะนะคะ ภาระเยอะ ห้าดาบเนี่ยเอ๊ะเมื่อกี้ห้าไม้เท้าหรือห้าดาบอ๋อห้าไม้เท้านะ กองที่2กับกองที่1เขาขึ้นห้าไม้เท้านะคะ ภาระเยอะนะเนี่ย ว้าว กองที่3เนี่ยอุปสรรคไม่ขึ้นนะแต่5ดาบเนี่ยเป็นในเรื่องว่ายอมแพ้ไม่ได้ต้องบุกต้องสู้ต้องฝ่าฟันถึงจะชนะหน้าที่ธุรกิจกิจการการงานภาระเยอะก็จริงแต่มีโอกาสขยับขยายแต่ถ้าเกิดจะถามว่าในเรื่องของการเงินลงทุนเนี่ยอาจจะอยู่ในลักษณะเงินกู้และหรือเงินหมุนนะคะมีโอกาสนะถ้าเกิดใครจะกู้ยืมมาลงทุนทางธุรกิจก็พิจารณาให้ดีคุณมีโอกาสมีข่าวดีนะคะในเรื่องของธุรกิจกิจการคนทำงานประจำก็เช่นเดียวกันจังหวะแบบนี้มีโอกาสที่คุณจะก้าวหน้ามีโอกาสที่คุณจะขยับขยายและเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะใช้พลังงานในการทุ่มเทเอาจริงเอาจังในเรื่องของธุรกิจกิจการที่คุณได้ค้นพบได้ที่คุณได้กระทำหรือบางคนอาจจะคิดจะกำลังทำอาชีพที่2ที่3ก็พิจารณาให้ดีนะมีโอกาสจริงๆมีโอกาสที่มันจะประสบความสำเร็จแต่ต้องเอาจริงเอาจังและวางแผนในเรื่องของการลงทุนให้ดีการเงินมีเข้ามาอย่างแน่นอนแต่อยู่ในลักษณะที่เข้าซ้ายออกขวาหรืออาจอยากที่บอกว่าอาจจะมีโชคในเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินเข้ามานะคะจะอยู่ในลักษณะแบบนั้นธุรกิจการค้าก็เริ่มดีแล้วนะจ๊ะอัศวินถือเหรียญอยู่ตรงนี้จ้านะคะโดยรวมโดยสรุปงานดีเงินก็ดีเงินเข้าก็ออกเข้าเยอะก็ออกเยอะนะคะมีเหตุให้ออกมีเหตุให้ออกมีเหตุให้เข้านะคะภาระหน้าที่ในเรื่องของครอบครัวก็เยอะเดือนนี้นะคะสำหรับคนมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วความรักความเข้าใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะรู้สึกว่ามังกรจะโฟกัสความสุขของครอบครัวเป็นห่วงครอบครัวภาระเยอะนะคะรับรองเลยว่าชาวลัคนาราศีมังกรที่เลือกไพ่กองที่3ความสุขในครอบครัวเต็มเปี่ยมแน่นอนในขณะเดียวกันก็ แฝงไว้ซึ่งภาระสำหรับที่คนโสดนะคะคนโสดจังหวะนี้นะอาจจะมีคนเข้ามาแหละแต่ดูแล้วก็ยังไม่ใช่จังหวะที่คุณจะได้เจอคนถูกใจสักเท่าไหร่นะคะอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของกิจการการงานมากกว่านะคะสำหรับน้องๆหนูๆในวัยเรียนวัยรุ่นต่างๆเป็นจังหวะที่อาจจะมีเรื่องที่จะต้องอยู่กับบ้านค่อนข้างเยอะนะคะอาจจะมีการทำกิจกรรมบางอย่างช่วงปลายปีปีใหม่นะคะน่าจะอยู่บ้านนะสำหรับไพ่กองที่3แต่ไพ่กองที่1กองที่2เนี่ยเหมือนจะไปเที่ยวกับเพื่อนเลยนะคะ รู้สึกว่าต้องช่วยที่บ้านทำงานอ่ะ นะคะไพ่กองที่3ไพ่ดีนะอุปสรรคไม่ขึ้นนะคะ แต่อยู่ในลักษณะที่มันต้องทุ่มเทต้องเอาจริงเอาจังภาระเยอะหน้าที่การงานภาระหน้าที่ใดๆมันอยู่เต็มหลังอะเห็นปะนะคะเต็มหลังนะคะเงินก็พอมีเนี่ย4เหรียญแล้วนะคะ2เหรียญก็หมุนเนี่ยนะคะอันเนี้ยกู้ยืมนะคะ ก็มีได้นะคะเราไม่กู้เขาเขาก็กู้เราก็ดูเอาแล้วกันนะ ไพ่อะนะคะ Guide Spirit ใบนี้เหมือนกับว่าบอกกับคุณว่าเฮ้ยถ้างานมันเหนื่อยมันหนักอ่ะคุณพักบ้างก็ได้นะคะคุณได้ไพ่แห่งการพักผ่อนบางทีเนี่ย relax ให้กับตัวเองพักผ่อนให้กับตัวเองนะคะมันอาจจะได้เจออะไรใหม่ๆพบไอเดียพบแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆคุณจะได้มีความสุขมากกว่านี้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยทำงานหนักไปเถอะมันอาจจะไม่ได้ผลดีนะคะเราต้องพักบ้างไพ่ Guide Spirit บอกว่าถ้าเหนื่อยนักก็พักบ้างนะคะคุณไม่ใช่เครื่องจักร นะคะพอพักแล้วแล้วค่อยกลับไปทำงานก็ได้เดี๋ยวอะไรดีๆงานดีๆจะต้องเป็นของคุณอย่างแน่นอนความสุขจะต้องเป็นของคุณอย่างแน่นอนคุณพักสักประเดี๋ยวเนี่ยอาจจะทำงานได้อีกนานเลยนะคะแล้วจังหวะนี้นะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3เนี่ยไพ่เนี่ย การเดินทางของคุณเดือนธันวาเข้าสู่เดือนมกราดวงดีมากๆนะคะแต่เอาไว้ว่าเดี๋ยวค่อยไปฟังในเดือนมกราในคลิปหน้าก็แล้วกันนะคะไม่มีอุปสรรคใดๆเพียงแต่ว่าพักบ้างนะจ๊ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3ค่ะ